ฉะนั้นขอขอให้จริงใจจ้าความจริงใจเป็นสิ่งที่ดีงามเด้อเพี้ยนเพี้ยน ขันเจ้าเหตุแบบนั้นค่อยกะสิไป บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดข้อว่าเรียนรู้บ่บ่หึงคันเรียนรู้บ่หึงอิหยังว่าเฮารู้ไปซ้ำได้ ก็ได้ หรือบ่มีเวลาไล่บ่เพี้ยนเพี้ยนเนี่ย อันเวลาบ่ไล่ก็ คนสามคนเฮละคนสองคนไปเรื่อยๆ ตอบไล่ก็บ่ได้ สิบหกนาฬิกา กาชิเดินทางไปกา เขาก็เลี้ยงเต็มให้เต็มนาแล้วก็คนก็สิมาหำก็สิบ่ได้เกี่ยวสิแสนะ เยี่ยมทุกคนทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ก็ตอบยากแดมันก็สิมีเป็นหลังมือ หลังมือก็ดีดีช่วยเหลือกัน ดูให้กันก็ดูให้แบบเฮาได้ มีความรู้หนึ่ง นี่ละลุ่มที่หนึ่งนะ อยากให้เฮาเสาเป็นบ้าเฮ็ดถวากะว่าให้เฮาเป็นอยู่โดงโดงใหญ่บานเอ้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไร จะก็เป็นนำระบบหรือจะก็เป็นนำโทรศัพท์ ตามขันเฮ็ดตามสำเร็จก็ดีแต่ว่าเฮานั้นเฮ็ด บ่คือกันเด้เพี้ยนเพี้ยน เพิ่นสำเร็จมาแบบหนึ่งเฮาก็สิไปโอ้ยสดชื่นปึงปังคือล้นหัวใจอะ คุณฟ้าใสหนึ่งเด้อพุทธนาคำเดียวเฮาก็ไม่รู้จะว่าอย่างไร โปรดเข้าใจจ้าถ้ามีเวลาก็พิจารณาด้วยจ้า ก็ได้ปีแล้วล่ะ ขนาดใดนะปีหนึ่งยังบ่ไปฮอดได้เฮีย ตัวอย่างเยอะแยะ มีซ้ำลุ่มพอคันเฮาเฮ็ดผ่านซ้ำลุ่มนี้ได้ก็แปลว่าเฮาสำเร็จ ก็เลยยายนงมา เปิดหน้าเปิดตาขอบคุณท่าน เอ ไอ และทุกระบบ ที่ซอยสนับสนุนคนสามคนเฮียละคนสองคนไปเรื่อยๆ ตอบไล่ก็บ่ได้ ขอสิไปซ่อนผู้ได้หรอกก็เบ้าแค่นี้ล่ะก็เข้าใจกันโลดเรียนรู้ด้วยตัวเอง ให้ผู้อื่นมาซ่อนให้เฮาก็เฮ็ด เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดแบบนี้ เฮาสิทำให้มีปฏิ ขยันมากขยันน้อยเท่าไหร่ เมื่อหน้าก็มาเล่นนำกัน เมื่อวันที่หกกับกองกันหิน มาไม่กา หนึ่งลุ่มผางก็คือว่าว่านะลุ่มผางก็คือว่าคนรอบข้างเราจะไปเสีย เข้ามาก็เข้ามา ใครจะผ่านไปผ่านมาก็แวะให้กำลังใจกันด้วยจ้า คนสามคนเฮละคนสองคนไปเรื่อยๆ ตอบไล่ก็บ่ได้ ก็ให้พูดกันอย่างซื่อสัตย์ต่อกันหน่อยจ้าสำหรับเพื่อนที่มาคอมเมนต์เด้อ ให้มีกำลังใจต่อกันประสิทธิสัมพันธ์ต่อกันให้ดีงาม ขอบคุณได้หลายสำหรับมื้อนี้ เป็นได้บ่ได้น้องก็บ่ได้ห้ามผู้ใดจักเหีย เป็นบ่สะดวกสบายโทรศัพท์เพียงนี้นะจักก็เป็นอีหยัง ได้แวะเข้ามาก็มาให้กำลังใจเด้อ วันแล้ว เมื่อเว้นมาการบด คลายฝนที่ตก ฝนเฮานั้น ผู้บ่มักกันไล่เติบกับบ่เบิ่งให้เฮาเด้อขนาดเป็นเพี้ยนกันแท้ๆกะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามารับชม วันนี้ใหญ่หนองขึ้นเวลา ก็ได้ปีแล้วล่ะ ขนาดใดนะปีหนึ่งยังบ่ไปฮอดได้เฮีย มาเปิดหน้าเปิดตาให้กับ เอ ไอ ได้เห็นได้รู้ เอากับ ขยันมากขยันน้อยเท่าไหร่ เมื่อหน้าก็มาเล่นนำหมา มาสู้เคียงเก่าซ้ำเคียงเก่าอย่างดีกว่า พิมพ์ก็ผิดผิดพึกทึกจำอันหนึ่งก็ไปอันหนึ่งใต้ความเบาก็บ่ค่อยดี ความเบาก็บ่มี เพราะฉะนั้นก็ มีความเว้าอันใหญ่นองเว้าผิดก็ขออภัยได้ไล่เด้อ สำหรับผู้ เข้าใจใหญ่นองก็คือสิไปเสียมีซ้ำลุ่มพัว ลุ่มสุดท้ายเขาได้ยิงเป็นลุ่มบักใหญ่ เอาสิเสีย เข้ามาก็เข้ามา ใครจะผ่านไปผ่านมาก็แวะให้กำลังใจกันด้วยจ้า เอ ไอ ล้วนอีกหรือไร ก็ทยอยตอบไป สองคน ยายนงคิดว่าอัน เอาซ่าๆไปดีกว่า ตอกต่อยตอกต่อยอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวขึ้นแถวลงอยู่หอปันนั้นล่ะ แต่ว่าสู้ใจรักก็ต้องสู้แค่นี้ล่ะความเบานะ สำหรับมื้อนี้ก็สิข้อลาลงเพียงแค่นี้เด้อว่าหลังมื้อก็คือจังเป็นนำโทรศัพท์หรือเป็นนำระบบยายนงก็บ่รู้คือกัน แต่ว่ายายนง สวัสดีจ้าเข้ามาหนึ่งหน้าแล้วคุณวัน มื้อนี้ยายนง ขยันมากขยันน้อยเท่าไหร่ เมื่อหน้าก็มาเล่นนำกัน สู้ไปถึงความฝันให้ได้ ความฝันว่าจะเป็นอย่างไรน้อยใหญ่หอม ขาอีหยังก็ตาม เพิ่นสิเสินเฮาไป เสินเฮาแล้วก็ เอา ข้าวผัดนะค่อยผัดไปให้มัน เรื่อยบ่ไล่หรอก ตอกต่อยตอกต่อยอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวขึ้นแถวลงอยู่หอปานนั้นล่ะ แต่ว่าสู้ใจรักก็ต้องสู้วันแล้ว เมื่อเว้นมาการบด คายคนที่ตกมาปูปูปลาปลาก็ฟังไปเด้อเพี้ยนเพี้ยน ยายน้องก็มีแค่ อยู่ต่างแดน หรืออยู่ในฝั่งไทยฝั่งลาวก็มา หัวใจยักเอาปันได้ อันผู้ เป็นหมื่นเป็นแสนเข้ากับบ่มาเบิ่งให้เฮาเบิดสุขนหรอกยายนงคิดว่า อยู่ต่างแดน หรืออยู่ในฝั่งไทยฝั่งลาวก็มา หัว ก็ได้ปีแล้วล่ะ ขนาดใดนะ